แงไม่เสียใจแล้ว m o ฟออนแล้วแสดงว่าตอนแรกก็คือเมื่อใช่เฮรอก็เวลาเราลักใครเราก็ตั้งใจเนาะก็ตั้งใจรักตลอดเต็มที่ตลอดอย่างเงี้ยแล้วเวลามันเลิกกันมันก็ต้องเสียใจไปธรรมดาโทรไปร้องไห้กับพี่อุ้มหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคิดว่าการร้องไห้มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่หรืออะไรก็เรารักมากเราเลิกกันเราก็เสียใจมากเราก็ร้องไห้เื่นงรับแสดงว่าครั้งนี้ก็คือหนักเลยเหมือนกันใช่ไหมในความรู้สึกเรา อมันก็หนักไหมล่ะคะมันก็ดิดนึงเพราะว่าอย่างตั้งแต่เลิกกับพี่พรจ้ามาใช่ไหมก็มีคนนีกที่เราแบบเอ้ยจริงจังที่สุดเราแบบตั้งใจที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพอมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเราก็เสียใจมากมเกิดอขึ้นแล้วกเกิด <c oughs> อะไขึ้นต่อกันไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องคนอื่นค่ะแต่มันเป็นเรื่องความคิดที่มันไม่เหมือนกันแล้วเราก็พยายามปรับ เต็มที่ที่สุดแล้วพอถึงวันนึงเราอยู่ในจุดที่ว่าเราทะเลาะก,กันบ่อยแล้วมันปรับไม่ได้มันก็ท็อกซิ่ไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจแยกจากกันเป็นเรื่องทัศนคติใช่ค่ะไลฟ์สยค่ะไลฟ์สไตล์ทัศนคติความคิดใดๆการใช้ชีวิตคือทุกอย่างกับคนที่ต่อจากปีอะไรนะปีหนึ่งนะสองปีงค่ะ,ะคือสิบปีที่ผ่านมามีการปรับกระหนัำกันไอย่างไรก่อนาถึงจะมาถึงนี้ได้เลยนะคะเราปรับกันอยู่ตลอด เพราะเราค่อนข้างต่างแบบต่างกันเลยใช่คนละขั้วเลยคนละแบบเลยเนี่ยคืออยากให้คนมีเครียชอบทานอันนี้หรือเขาไม่ชอบทานนี้อะไรแบบอย่างนิวเป็นคนอ่ะถ้ามีปัญหานิวจะต้องเคลียร์เลยแต่ชอบเคลียร์เลยแต่ส่วนเขาก็จะแบบชอบหนีหายไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องอะไรแบบนี้ไม่แน่นอนอ่าเรียกว่ามันก็มีเรื่องให้ปรับตลอด่วาแต่เรื่องดีๆมันก็มี เรื่องเรื่องที่ทำให้เราสึกว่าแบบเป็นฟางขึ้นหูท้ายแล้วแหละเราสึกว่าแบบเออเลิกกันดูฟวราอะไรอย่าเงี้ยค่ะอันนี้ไม่ต้องลงไม่ต้องดีเทลดีกว่าเอาเป็นแบบประมาณนี้ว่าเออมันไม่ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็ไม่ฝืนอันนี้เราเป็นคนขอถอนออกมาใช่ค่ะตอนนี้ก็เป็นคนที่มันไม่ไหวแล้วมันไปอกเาการที่คนไม่ไหวแล้วไปบอกางทีมันเจ็บยิ่งกว่าคนที่โดนบอกเนี่ยเพราะมันแบบเหมือนกันกรองเปแล้วแล้วมันจะต้องพูดในสิ่งที่เราไม่ได้อยากพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ วันนั้นมันแย่แต่ต้องไปพูดปะวะไม่ไหวแล้ว <Yeah, S 1> แย่แย่แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วฝั่งเขาโอเคแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปใช้ <ไป S 2> ชีวิตในของตัวเองอะวันที่เราบอกเขาเขาเป็นยังไงบ้างตัวเขาเขามียืมย้ม,มไหมคะหรือว่ายังนี้เขามียื้อไหมเขาก็มีนะคะก็มีพูดมีแบบไม่อยากเลิกไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็บอกว่าอนาคตเขาก็ยังหวังให้เราแบบกลับมา แต่ว่าก็บอกกันเลยว่าไม่ไม่มีทางกลับไปแน่นอนตอนนี้เราตัดสินใจชัดเจนหนักแน่นเลยเหรอว่าไม่ค่ะตอนนี้เขาก็ไปมีชีวิตของเขาเองแล้วไงเขาก็ไปมีชีวิตในแบบที่ว่าเราคงไม่กลับไปแล้วค่ะเขาก็เขาก็มีคนใหม่แล้วอ๋อก็ไม่รู้เขาก็ไปมีชีวิตของเขาเองนเราแล้วนิวก็มีชีวิตของนิวค่ะก็เข้มแข็งมาตลอดอยู่แล้วค่ะแล้วก็รักตัวเองมากอยู่แล้วมีคนเข้ามา ยังค่ะยังไม่มียังไม่ได้ยังไม่รีบเลยค่ะแต่เราเขาเราไม่ได้เสียใจหรือไม่ได้เข้าใจที่ไหนการที่เขาม o v ออนเร็วเลยระยะเวลาสองเดือนเสียใจไหมไม่เสียใจนะคะเพราะเราก็ม o อ e อนแล้วเหมือนกันแล้วเราก็ทําเต็มที่แล้วทุกอย่างตอนนี้คือตัดขาดกันเลยไม่ไม่คุยไม่ติดต่อกันแล้วฉขาดไปลยเรียกว่าจบดีหรือไม่ดีเรียกว่าจบดีหรือไม่ดีอ่า ก็ถ้ามันดีเราก็คงไปกันต่ออันนี้มันแล้วเออถ้ามันดีเราก็คงไม่เลิกใช่ไหมล่ะใช่ค่ะแต่ก็ถก็ไม่ดีก็แยกกันแยกย้ายกันไปเติบโตในทางของตัวเองค่ะแต่ว่าความรักมันเจ็บมาเยอะมันก็มีเรื่องดีเยอะแต่มันก็มีเรื่องที่ไม่ดีด้วยเรามันทำมันหนึ่งทำให้เราไม่ได้ไปกันต่อไม่สามารถุผืันได้แล้วเผื่อแบบเดินสวนกันลยมันต้องมีจังหวะเดินสวนกันคุยกันไหมไม่คุย ไม่คุยคุยเยอะแล้วคุยแล้วค่ะก็ไม่คุยค่ะถ้ามีคนจะเข้ามาก็ได้ค่ะเพราะเราก็ให้เกียนตัวเองเหมือนกันด้วยการ Thank you Next ค่ะแต่เราก็รักตัวเองก่อนตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเติมเต็มตัวเองเพราะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นอ่ะมันก็เป็นบทเรียนให้หนูโตขึ้นในแต่ละวันในแต่ละวันเหมือนกันอย่างความรักครั้งนี้ก็ทาให้หนูโตขึ้นในอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ใช่มันก็มีเรื่องที่นิวแบบเอ้ยนีสใส่ไม่ได้ดีความแบบยิ่งเงาเอาแต่ใจของตัวเองซึ่งเมื่อก่อนเราก็จะเอ้ยฉันเป็นแบบนี้ฉันเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าพอเริ่มโตขึ้นเริ่มมองมันมันไม่ใช่อะมันก็มันไม่ดีเราก็ต้องปรับสิซึ่งเออนิวก็ปรับปรุงตัวเองแล้วก็แบบนิ่งขึ้นโตขึ้นอะไรตึ้นตอนนี้หัวใจเราคิกว่าย,วยาวๆไปร้อยเปอร์เซ็นต์เรียแผลมันหายสนิทเรียงคะอ่าก็ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะก็ไม่เศร้าไม่ร้องไห้ไม่เสียใจแล้วอยู่ตัวเองได้ไปเที่ยวคนเดียวได้นี่ไปเที่ยวทะเลมาคนเดียวใช่รู้สึกอยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองจริงๆหนาไหมครับไม่หงาเลยกินข้าวอร่อยกินข้าวอร่อยมากอยากจะทําอะไรก็ทำอยากตื่นตอนไหนก็ได้ตอนนั้นไ้ก้าเขาพอยู่กับพ่อเดียก็อยากลองไปคนเดียวหลังจากนั้นก็เริ่มอ่ะกินข้าวคนเดียวเริ่มชินแหละเมื่อก่อนจะแบบเขินเขออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไปไหนกินข้าวคนเดียวก็อยู่ได้อยู่ได้ อยู่ได้คะ่ะมันอยู่ได้เธอมันจะรู้สึกมันจะรู้สึกเหมือนเราจะอยู่ไม่ได้นะคะแต่ว่าเราจะอยู่ได้คะ่ะก็มั่นใจตอนนี้เรามาจากอื่แต่ตัวเองเหรือว่าครอบครัวครอบครัวลูกเพื่อนแมวซ,ซึ่งซื้อแมวมาเลี้ยงอตอนที่แบบเออซา,าอุ้ยเขาช่วยชีวิตเราได้มากมากเลยอะ่ะแมวใช่แมวแล้วก็ริงใใแบบหิวใจมากในวันที่เรารู้สึกร้องไห้หรือเราเครียดอะไรเงี้ยมันก็จะเดินมาแบบพอเครียดเราเหมือนมันมีเซนส์หรือมันรู้อะไรอย่างเงี้ยเออวก็ เศร้า,ราของแมวนี่นะแมวช่วยชีวิตฉันมาไอจีนิวรู้สึกก่อนนะก่อนนันนี่เรามีค่ะเป็นจ้าเรื่อของปลาคือปีนี้นราจะไปบวชช่วงวันเกิดเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้มันแบบประดาเข้ามาตั้งแต่ต้นปีทั้งสุขภาพทั้งอะไรแล้วลก็นี่อยู่เฉยๆก็โดนลากไปว่าเราเป็นเป็นมือที่เธอทําให้เขาเลิกกันทําอ,กกทอะไรก็เจอกันบ่อยทําอะไร <c oughs> เจอกันอยู่แล้วเพราะทุกคนต้องรู้ว่าเราต้องเจอกันอยู่แล้วเพราะว่านิวเป็นคนที่อยากเจอรูกทุกวันแล้วพี่เพชรเขาก็มาบ้านนิวเพียงแต่ขัตอนเขามาบ้านนิวอะไม่ได้มีใครเห็นใช่เพราะว่าเราก็คิดถึงรูปเราอะคนมีรูกก็จะเข้าใจเราไม่ได้อยากจะแบบแบ่งวันแล้ววันที่ไม่ใช่วันของเราเราจะไม่เจอเราก็ยังเจอใช่ค่ะแล้วมันก็ไม่มีอะไรเลยเวลาเจอเราไม่ได้ไม่รู้ว่าเขามาโนกันยังไงว่าเราไปพี่เพชรจ้าอะมาลูกมาเล่นกัน มันไม่ใช่มันก็เดินไปอ้าวพี่ไปประดีค่ะกว่าเดินไปเล่นกับไทก้าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรเลยจริงด้ือไงคนจับยุงว่าเรา เราเป็นต้นเหตุอตอนนั้นทำให้เขาหงอนกันตอนนี้ใช้ใช้ทฤษฎีเล็ดเจมเทอรรี่ค่ะก็คืออะไรที่เราควบคุมไม่ได้เราก็จะนึกว่าคุมสิ่งที่ควบคุมได้คือความคิดของเราเราก็จะควบคุมมันหน่อยไหมบางคนแบบเหตุการณ์ล่าสุดอะไม่หน่อยเ<ม>พราะว่าอย่างที่นิวบอกนิวแบบพยายามปล่อยพยายามเปลี่ยนวิสัยตัวเองพยายามคุมอารมณ์ตัวเองคนส่งอะไรมาให้อ่านนิวก็ไม่อ่านนิวก็เอ้ยปล่อยเขาไปเถอะเพื่อนเข้าไปเม้นด่าเอ้ยไม่ต้องปล่อยเขาไปแบบเขาจะคิดองไก็เรื่องของเขาเพราะเราก็รู้ดีอยู่แล้วมันเป็นอย่างเนี้ยแล้วเนี่ยพอเขากลับมมมมาาดีีกันนไ่เห็ใครขอล ทุกคนเงียบกริบอืมไม่เป็นไรแล้วเตะเพราะว่าทั้งพี่เบจ้าแล้วก็น้องเมจูนเขาก็มาปกป้องเราแ้วแหละว่าเราไม่เกี้ยวค่ะอืมอยากจะขอบคุณพี่เบจ้ากับเมจูนตอนนั้นเขาก็เียเคลียร์ให้เราเหมือนจะดูพิมพ์ไปหาค่ะอ้าวเหรอใช่ค่ะคือแบบก็จะเล็ดเดมนะแต่อันนี้ก็ขอนิดนึงแบบพี่พิมพ์ไปหาดีเด็ดว่าเธอรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้คนอ่ะมาด่าว่านิว ว่าแบบเออหนูไปทําให้พี่เลิกกันอนะไรเงี้ยพี่เป็นก็อ้าวเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นนี่บอกเออถ้าเกิดพี่มีโอกาสได้พูดอ,ะอ่ะก็บอกให้หน่อยแล้วกันเข่าก็ดึงพูดอตอนแรกเห็นไลฟ์กันพอมีข่าวเงียบกิ๊บไม่มีใครไลฟ์ออกมาพูดให้สักคนนึงก็เออพูดหน่อยแล้วกันตอนนพี่บอกพี่บอกว่าอยากบวชเกิดอะไเงีนนะ้ยพอวันเกิดค่ะช่วงวันเกิดปกติก็จะแบบปาร์ตี้ใช่ไหมวันที่วันเกิดแต่ปีนี้รู้สึกแบบอยากอยากไปถือศีลไม่ได้บวชหรอกก็ถือศีล ใช่รู้สึกปีนี้มันแบบเกินไปอ่ะทั้งหมอรองกระดูกเสื่อมลำไส้พงังทั้งเลิกกับแฟนทั้งมีเรื่องอะไรแบบเข้ามาแต่ละเดือนคือหน<ะ>ักขนาดนี้มาก่อนปีชงด้วยอืมะไหลยย่ะชง,งหนักช,ง,กชงเข้มเ <c oughs> จ้มจนคือเคยเจออะไรแบบหนักพร้อมกันแบบนี้มไม่เคยลเลยปีนี้ก็คือจัดเต็มเลยใช่ปีนีจ้จัดเต็มจัดเต็มเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวพอมันปลายปีพอดีด้วยวันที่19นี่แหละวันเกิดก็ไปแบบบวชข้ามปีไปข้ามข้ามวันเกิดใช่ไหมจับไว้กี่วันเอก็คิดว่าสัก3วันแต่ดูดูก่อนไม่แพนเท่าดาวแล้ค่ะไม่มีแพนไม่มีแพนอะไรเลยมีแต่แบบแพนพาลูกกับครอบครัวไปเที่ยวตอนนี้ก็แบบให้ลูกแต่ก็นิวก็ให้ลูกเต็มเต็มเต็มที่มาตลอดอยู่แล้วความรักหลังจากนี้เรามองไปเองเนี่ยนะเผื่อมีความรักเขางม่มามอง ไม่กล้ามองเลยอะไม่กล <is> ้าคาดหวังอะไรเลยก็ขอรักตัวเองเติมเต็มตัวเองให้เต็มก่อนละกันเมื่อก่อนเราอาจจะเด็กตรงที่เอ้ยเราอยากให้ใครมาเติมเต็มเราแต่ตอนนี้ถ้าเรานิวคิดว่าถ้าเราเติมเต็มตัวเองให้เต็มมีความสุขแล้วแล้วคนที่เข้ามาก็เราก็จะมีความสุขร่วมกันน่าจะดีไม่ถึงกับเขินใช่ไหมอ๋อไม่เขิน ไม่เข็ด shirt, แต่ก็อ so นิดนึงก็คงคงสแกนมากกว่านี้แต่นี้เราก็สแกนดีแล้วไงอืมเราก็ไม่รู้ทุกอย่างไม่แน่นอนนะคะโอเคขอบคุณนะคะต้อนรับนีั้งโ